คำถามของญาติโยม ถามหลวงพ่อ การกราบไหว้บูชากระดูก พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ได้บุญอย่างไร หลวงพ่อจะอธิบายใจความให้พวกเราเข้าใจจริงๆว่า สาเหตุของมันจริงๆว่าพระพุทธเจ้าไม่ยินดีให้พวกเราไปไหว้กระดูก ตัวพระอรหันต์จริงๆก็ไม่ยินดีให้พวกเราไปไหว้กระดูกนั่นแหละ อ่านเห็นไหม เราก็ยังนำกระดูกตัวนั้นมากราบมาไหว้ ตรงนี้มันก็เพี้ยนต่อคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไปอีกแล้วตรงนั้นน่ะ อ่านเห็นไหม แล้วเราจะไปคิดว่าตรงนั้นมันจะเกิดบุญให้แก่พวกเราได้อย่างไรล่ะ ก็เพราะพระพุทธองค์ไม่ได้ยินดีพระอรหันต์ไม่ได้ยินดี ให้พวกเราไปยึดกระดูกเนื้อหนังวังสังพวกเขาเหล่านั้นอ่านเห็นไหม เป็นเพราะเหตุที่ว่าพระพุทธองค์น่ะทิ้งกระดูกจึงไปนิพพานได้จึงหนีได้ แล้วคำสอนพระพุทธองค์ก็สอนพวกเราเนี่ยอย่าไปติดกระดูกนะพวกเราจะไปไม่ได้ นั่นเห็นไหม ตรงนี้เป็นธรรมข้อนี้ธรรมสังขารธรรมกระดูกธรรมพวกนี้ธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้จากตรงนี้ตัดหนีจากตรงนี้พระพุทธองค์จึงไปสวรรค์จึงไปนิพพานได้นั่นเอง นั่นเห็นไหม แล้วพวกเราเอามายึดพวกเราเอามาถือกันอยู่อย่างนี้มันเพี้ยนต่อคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมพวกเราคิดให้ดี นะ การพวกเราไปติดกระดูกเนี่ยเห็นไหม ติดกระดูกใครก็เหมือนกันหมดนั่นแหละนะ ถ้าเราไปไหว้กระดูกพระพุทธเจ้ากระดูกคนอื่นก็เหมือนกันนั่นแหละพระพุทธเจ้านี่ไม่ได้เรียกที่รักมักที่ชังให้มันเสมอภาพราบเหมือนหน้ากองไทรนั่นแหละ น่าเห็นไหม กระดูกมันก็มีทุกคนหนังมันก็มีทุกคนอะไรมันก็มีทุกคนนั่นแหละนะ แต่ทีนี้พระพุทธคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยพระพุทธองค์สอนอย่าไปยึดกระดูกอย่าไปยึดเนื้ออย่าไปเอาเนื้ออย่าไปเอาหนังอย่าไปเอากระดูกอย่าไปไหว้กระดูกอย่าไปถือกระดูกอย่าไปถือผีที่มันตาย มันสูญมันเสียมันดับไปแล้วมันไม่มีอะไรแล้วมันเพียงเป็นกระดูกนั่นเห็นไหม แล้วพวกเรายังดันไปยึดกันอยู่อย่างนั้นแหละนะไปบูชากันอยู่อย่างนั้นนะคิดว่าตรงนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอาไปบูชากันอยู่อย่างนั้นแหละนะที่จริงแล้วตรงนั้นมันไม่มีอะไร ให้เราต้องคิดให้เราต้องพิจารณา เห็นไหม คำสอนของพระพุทธองค์สอนให้พวกเรายึดจิตเห็นไหม ไม่ได้ยึดสังขารเห็นไหมล่ะ ไม่ได้สอนให้พวกเราไปบูชาสังขารไม่ได้สอนให้พวกเราไปบูชากระดูกไม่ได้สอนให้พวกเราไปบูชาเนื้อบูชาหนัง เห็นไหม คำสอนพระพุทธองค์ท่านสอนแบบนั้นท่านให้พวกเรายึดแบบนั้นแยกออกมาแบบนั้นน่ะเห็นไหม แต่อย่างทุกวันเห็นไหมพวกเราก็ยังเอาไปยึดกันอยู่อย่างนั้นแหละนะเอากระดูกไปยึดเอาอะไรไปยึดไปกราบไปไหว้ไปแห่ไปแหนไปหาเงินหาทองกันอยู่อย่างนั้นเห็นไหมล่ะที่ไหนเห็นไหม แล้วเราต้องดูให้มันจริงๆที่ว่ามันเพี้ยนต่อคำสอนพระศาสดาไหม นั่น ถ้าเราอยากไปนิพพานเราต้องทิ้งกระดูก เราอย่าไปยึดกระดูก ถ้าเราอยากไปสวรรค์เราก็อย่าไปยึดกระดูกเราอย่าไปถือกระดูกเราจะไปสวรรค์ได้เราไม่ติดกระดูกเห็นไหม นั่น อย่างทุกวันนี้พวกเรามันติดกันหมดนั่นแหละนะติดแม้กระทั่งว่ากระดูกมันก็ติดกระดูกเห็นไหมเห็นกระดูกก็ไปติดกระดูกเห็นเนื้อไปติดเนื้อเห็นหนังไปติดหนังเห็นที่ไหนมันติดกันติดงอมแงมกันหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมนั่น มันติดกันอยู่ตรงนี้แล้วมันจะหนีไปไหนให้พวกเราคิด นั่นเห็นไหม นั่น พวกเราติดยึดในกระดูกในเนื้อในหนังนี่นะติดกระดูกอยู่นี่แหละและพวกเราจะไปไหนได้แหละ นะ เห็นพระตายแล้วทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยกระดูกเนี่ยเป็นทองกระดูกเป็นนู่นกระดูกเป็นนี่เอาไปยึดเอาไปถือเอาไปกราบไปไหว้เนี่ย แม้ว่าเราจะเอาไปอย่างไรมันก็ไม่มีอะไรหรอกตรงนั้นมันเป็นกระดูกเห็นไหมมันเป็นกระดูกแล้วตรงนั้นน่ะนะ คำสอนพระพุทธองค์สอนให้พวกเราถือปฏิบัติให้ถือกระดูกปฏิบัติไหม ไม่ได้สอนเห็นไหม ท่านสอนให้พวกเรานี่ ถือจิตถือใจปฏิบัติจิตปฏิบัติใจรักษาจิตรักษาใจทำจิตทำใจหลอมจิตหลอมใจหลอมหล่อหลอมจิตใจของเราให้มันบริสุทธิ์น่าเห็นไหม ตรงนั้นแหละเป็นทางไปของพระพุทธองค์ท่านบอกอย่างนั้นท่านให้ประพฤติอย่างนั้นให้ประกอบอย่างนั้นนั่นแหละคือตัวบุญนั่นแหละคือตัวกุศลนั่นแหละตัวนำพาที่เราพาเราไปสวรรค์พาเราไปนิพพาน ไม่ใช่พวกเราจะให้กระดูกพวกนี้พาเราไปสวรรค์พาเราไปนิพพานนะ แม้ว่าเราจะไปตีใจความยังไงมันก็ไม่หลุดไม่รอดไปหรอกตัวนี้เพราะว่ามันเป็นกระดูกที่พระพุทธองค์ท่านทิ้ง ไม่ใช่ว่าเป็นกระดูกของพระอรหันต์พระอรหันต์น่ะทิ้งพระอรหันต์ทิ้งหมดแล้วพระอรหันต์ไม่ยึดแล้วไม่เอาแล้วแล้วก็ไม่สอนให้พวกเราไปยึดด้วยนั่น พวกเราจึงจะหาสวรรค์พวกเราจึงจะหานิพพานได้เหมือนอย่างพระพุทธองค์นั่นเห็นไหม ให้พวกเราถือเอาพระพุทธองค์เป็นตัวอย่างที่ว่าพระพุทธองค์ทิ้งกระดูกให้เราเห็นทิ้งเนื้อให้เราเห็นทิ้งหนังให้เราเห็นทิ้งตัวตนให้เราเห็น ก่อนตายน่าเห็นไหม ให้พวกเราต้องมายึดอย่างนี้ยึดแบบนี้นั่นเห็นไหม พวกเราจะหาสวรรค์พวกเราจะหานิพพานพวกเราจะสำเร็จได้นั่นถ้าหากว่าเราไปยึดอยู่อย่างนั้นแหละไปยึดกระดูกไปถือกระดูกไปไหว้กระดูกไปเคารพกระดูก นอนเฝ้ากระดูกอยู่ตรงนั้นเราจะไปไหนทีเนี่ยมันก็นอนเฝ้ากระดูกอยู่ตรงนั้นแหละมันจะไปไหน นั่นเห็นไหมเราติดไหมทีเนี่ยนั่นเห็นไหม มันก็ติดอยู่ในคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เหมือนเดิมนั่นเห็นไหม แล้วเราจะไปยึดว่าตัวนั้นมันเป็นบุญได้อย่างไรล่ะ บุญพระพุทธองค์ก็สอนพวกเราให้ถือเอาคำสอนเนี่ยไปปฏิบัติตนจึงจะเป็นบุญได้นะ ต้องถือคำสอนนั่นเห็นไหม ไม่ใช่พระพุทธองค์สอนให้พวกเราไปถือกระดูกนั่นเห็นไหม ถ้าเราถือกระดูกเราก็ติดกระดูกเราไปไหนอ่ะพระพุทธองค์ก็บอกแล้วว่าถ้าหากว่าเราติดเนื้อเราต้องเป็นมนุษย์ติดกระดูกต้องเป็นมนุษย์ติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันต้องเป็นมนุษย์นี่แหละนะ เพราะเราจะหนีไปสวรรค์หนีไปนิพพานเราจะไปไม่ได้นั่นเองพระพุทธองค์จึงสอนให้พวกเรานี่ต้องทิ้งมันก่อนตายด้วยนะเราอย่าไปยึดมันเราอย่าไปถือมัน ให้เราหันมาถือเอาจิตเอาใจเนี่ยดวงจิตดวงใจดวงจิตดวงวิญญาณของเราตัวนี้ จะเป็นตัวที่นำพาเราไปจุติในสวรรค์ชั้นไหนก็ดวงนี้ไปเราจะไปนิพพานก็ดวงนี้ไปอะไรก็ดวงนี้ไปเห็นไหม แต่เราอย่าเอาสังขารพวกนี้ไปอย่าเอากระดูกไปอย่าเอาพวกนี้ไป เราต้องคลายจากกระดูกพวกนี้วางจากกระดูกพวกนี้อย่าไปยึดมันอย่าไปถือมันอย่าไปยินดีให้มัน ก็ปล่อยมันซะวางมันซะปล่อยวางสังขารตัวนี้วางไว้กับโลกนี่แหละ แล้วพวกเราจะหาสวรรค์และพวกเราจะหานิพพานพวกเราจะไปตามพระธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเราจะได้พ้นโทษพวกเราจะได้พ้นทุกข์ ถ้าเราหันมาวางจากกระดูกถ้าหากว่าหันมาเอาจิตมาเอา ดวงจิตดวงใจของเรานี่แหละเอาตัวจิตตัวใจของเรานี่แหละมาหาธรรมสังขารของพระพุทธเจ้านี่แหละพวกเราจะพ้นโทษได้นั่นเอง นะ เอาละหลวงพ่อก็กล่าวมา ในเวลาสมควรแล้วหยุดไว้ก่อน